สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง FC ช่องเหลืองลาปะตองที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้พบกับผมเสียงสีคนเก่าต้นสะเดาคนเดิม เฮามาพ้อกันในเดือนกรกฎาของปี 2567 มานั่งเว้ามื้อนี้บ่ได้เว้าเรื่องว่าวครับพี่น้อง ห่างหายจากคลิปเฮ็ดว่าวไปโดนเติบ บ่ได้ลงว่าว บ่ได้แล่นว่าวเลย ก็ย้อนมันเป็นหน้าฝนนั่นเองครับพี่น้อง แต่ว่าปี 66 ถึง 67 นี่ ถือว่าได้เล่นว่าวจนฮอดลมร้อนเด้ ถือว่าอิ่มหนำสำราญแล้ว จุใจแล้วสำหรับเสียงสนูว่าว ไทบ้านจนเปิดพุ้นละไป ลมฮ้อนลมอวยก็แล่นได้เบิดสอดเช้าคือกัน มามื้อนี้ครับ ผมสิมาแนะนำวิธีการเฮ็ดบั้งไฟเลาฟางครับพี่น้อง เว้าถึงเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 นี่มันต้องเล่นบั้งไฟ จนว่าหล้าแล้วล่ะ แต่ว่าผมเพิ่งจะว่างในการเฮ็ดคลิป ก็เลยสิมาแนะนำครับ การเฮ็ดบั้งไฟเลาฟางแบบนี้ มีพี่น้องฮู้จักบ่ครับ พี่น้องทางใดเล่นบั้งไฟแนวนี้บ่ เป็นบั้งไฟเลาฟางทางไกลครับ ขนาดเล็ก ต้องบอกว่าขนาดเล็กเลยเนาะ คันว่าไปถึงบั้งไฟใหญ่นี่เพิ่นหัวเราะบ่ล่ะ โอ้ย เล่นบั้งไฟอีหยังแนวนี้ บั้งไฟท่อ บั้งไฟหยังนี่ เขาเจ้าบ่เล่นน้อยๆขนาดนี้ครับ ส่ำคืบหนึ่งครับ บั้งนี้ขนาดแค่ 16 เซนติเมตรเองครับ รวมหัวรวมเถียดก็สิตกอยู่ 17 ถึง 18 ครับ หางก็สิเป็นไม้ เห็นบ่ นี่ครับ นี่แหละครับ เป็นบั้งไฟทางไกลครับ ก็มีสนามประลองยุทธกันอยู่นะ สนามประลองยุทธกันทุกสัปดาห์ หล้าแล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้เพิ่นสิปิดสนามแล้วล่ะ มื้อนี้ก็เลยถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ สิมาเริ่ม EP แรกในการสร้างบั้งไฟเลาฟาง เพื่อมีพี่น้อง FC หรือน้องๆนะครับ อยากเฮ็ดบั้งไฟแนวนี้ ชื่นชอบบั้งไฟคือกัน อาจจะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ ผมก็บ่ได้เก่งอิหยังดอก แต่ว่าสิมาแนะนำได้นะครับ ในพื้นฐานในการเข้าบั้ง เพราะว่าฟางนี่มันบ่คือหยังท่อเนาะครับ มันมีกระบวนการในการเฮ็ดหลายเติบครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งว่ามีอุปกรณ์หยังในการเฮ็ด วัตถุดิบเฮ็ดใส่อิหยังแหน่เนาะครับ อ่ะ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง